ครับตรวจเช็คซ่อมขยายนะครับผมขยาย ซี แอล อี นะครับผม สี่พันห้าร้อย วัตต์ <laughs> อาการมันก็คือเสียงมัน บี้นะครับเสียงแหมบนะครับเสียง เสียงออกไม่ชัดเจน เร่งเสียงก็ไม่มีนะครับ ได้ยินพอเบาๆ ครับผม ต่อไปเราก็ต้องมาผมหลังจากผมถอดฝาออกแล้วนะครับผมจะมีทรานเตอร์สี่ตัวนะครับผม เราต้องตรวจเช็คที่ ที อาร์ สี่ตัวนี้ครับเบอร์มันก็ ไอ เอ็ม เจ สองเก้าห้าห้านะครับแล้วก็ สามศูนย์ สามไอสอง เอ็น สามศูนย์ห้าห้านะครับ เป็นไฟลบไฟบวกนะครับผม แต่อื่นก่อนอื่นเราก็ต้องเช็คดูที่ทรานเตอร์ตัวเล็กๆนี้ก่อนนะครับเพราะว่าการบี้ของเสียงไม่ขับออกจากไม่ขับเสียงออกไปหาลำโพงนี้ ต้องมีจุดเสียครับมาดูกันเลยครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขันสกรูเตอร์หรือน็อตยึดนะครับ ออกนะครับผม ส่วนฝา เครื่องผมถอดออกแล้วมีน็อตอยู่ประมาณ ไม่ต้องประมาณแล้วครับผมน็อตแปดตัวนะครับ พอเราขันน็อตเสร็จใช่ไหมครับ เราก็ต้องปลดสายตัวนี้ออกด้วยนะครับแล้วก็ลงสวิตช์ไฟด้วย ครับ ถอดปลั๊กออกด้วยนะครับเพราะว่าเผื่อไฟจะดูดเราเวลาเราเราซ่อมนะครับผมตรวจซ่อมต้องระมัดระวังถอดปลั๊กออกทุกครั้ง ครับผมแล้วก็ใช้ครีมนะครับ หรือจะใช้หัวแรงก็ได้บัดจี้ออกไปเลย ครับผม สายดำนี่จะเป็นสาย กาวนะครับส่วนขาวกับแดงนี่เป็นซ้ายและขวาข้างซ้ายข้างขวาไงครับ ครับมันจะมีน็อตยึดที่ ที่ตัวด้านใต้ครับผม แต่ตัวนี้ครับผมเดี๋ยวตัว ขันน็อตด้านใต้ออกก่อนนะ แล้วก็ ขยับ ภาพถอด เออภาคขยายขึ้นมานะครับ ครับผมยกขึ้นมาสูงๆก็ได้ ถอดทรานซิสเตอร์หรือ ที อาร์ สี่ตัวนี้ออกก่อนนะครับ เราถึงจะรู้ว่าตัวไหนมันช็อต ครับลอยออกตีครั้งละตัวนะครับ หรือจะลอย ซ่อมทีละข้างก็ได้ครับข้างซ้ายก่อนหรือข้างขวาก็ได้นะครับ ถอดออกเลย วัดเลย ถอดออกมาเช็คหรือยังไงก็ลอยขาเช็คก็ได้นะครับ โอเค ถอดออกเลยก็ได้ครับเพื่อความชัวร์ อันนั้นสี่ตัว ส่วนน็อตสี่ตัวนี้จะมี นี้เป็นน็อตตัวผู้นะครับตัวใต้ก็มีเป็นน็อตตัวเมียล็อกนะครับเราต้องขยับ ขึ้นนะครับ ขยับขึ้น ครับผม เอาออกทีละตัวนะครับ ครับผมน็อตนะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สามครับ น็อตมีสามตัว สังเกตดูนะครับ ว่า เบอร์ไหนอยู่ข้างไหนนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่งงต่อที่เราตอนเราประกอบนะครับ มันจะ บอก ด้วยว่าทรานซิสเตอร์เบอร์ไหนเบอร์ไหนอยู่ข้างไหนข้างไหน ถ้าเราไม่สังเกตก็ ช่วยไม่ได้นะครับ สังเกตนะครับน้องใหม่ที่หัดซ่อมนะครับ สามศูนย์ห้านี่จะอยู่ อยู่ด้านนี้นะครับ ครับสามศูนย์ห้า ส่วน เอ็ม เจ สองเก้าห้านี่จะอยู่ ด้านนี้นะครับ เอ็ม เจ นะครับสองเก้าห้าห้าส่วน สอง เอ็น สามศูนย์ห้าจะ อยู่ด้านขวามือนะครับ แล้วจะมีแผ่น ตัวนี้ด้วยนะครับแผ่นกันช็อตนะครับแผ่นกันช็อต ครับนี่ครับแผ่นกันช็อต แล้วก็ ครับผมก็ออกไปเลย ครับเช็คทีละคู่นะครับ แผ่นกันช็อตอีกตัวหนึ่งนี้ยังไม่เอาออกนะครับเพราะว่ามันยังติดปิ้นอยู่ติดไอ้แผ่นระบายความร้อนอยู่ เราก็ต้องเก็บไว้อย่างนั้นแหละครับเวลาประกอบจะไม่ได้หา ต่อไปก็เริ่มเช็คกับทรานซิสเตอร์กันเลยครับ ที อาร์ กันเลย ทดสอบมิเตอร์นะครับ เอา มิเตอร์ทำไมถึงใช้ไม่ได้ ปรับไม่ถูกต้องปรับ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับเห็นไหมครับ มิเตอร์นี่ปรับ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ครับปรับ เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ ส่วนสายสีดำนี่เสียบ แดงนี่จะเสียบบวกนะครับ ตัวนี้จะเสียบเข้าที่คอมนะครับ ครับผมแล้วก็วัดเลยตัวอะไร เริ่มต้นที่สามศูนย์ห้านะครับ สามศูนย์ห้า ค่ำแล้วคงเห็นยาก เห็นไหมครับ สามศูนย์ห้านี่ครับเบอร์ สังเกตตัวนี้นะครับด้านยาวครับ B จะอยู่ด้านนี้นะครับ ดูนะครับ ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ ขึ้นครับ ขาขาขา C นี่ไม่ขึ้นเอ้ยขา E ไม่ขึ้นนะครับ ขาดแล้วนะครับขาหนึ่งนะครับผม ครับขึ้นสองขานะครับ ช็อตแล้วนะครับนี่ตัวนี้ช็อตแล้ว ครับช็อตแล้วทิ้งเลยนะครับตัวนี้ ช็อตแล้ว ครับดูใหม่นะครับ นี่ครับผม นี่จะ ขา B นะครับนี่ขา B ของ สามศูนย์ห้าห้านะครับ สอง เอ็น สามศูนย์ห้า ขา B แล้ววัดที่ขา E ไม่ขึ้นนะครับ วัดที่ขา C ขึ้นนะครับ แล้วสลับครับสลับสายตัวนี้ไปตรงนี้ ไม่เอ้ยขึ้นนะครับช็อตแล้วนะครับนี่ช็อตแล้ว ครับนี่ตัวนี้ไม่ขึ้นใช้ไม่ได้แล้วครับทิ้งไปเลย ถ้าตัวไหนมันใช้ได้ มันจะขึ้นบอกเลยนะครับ อย่าง นี้ครับ เบอร์อะไรนี่ ลบหมดแล้ว เดี๋ยวผมไปหาก่อนนะครับ โอ้ได้มาแล้วครับนี่ ครับ สามศูนย์ห้าห้า สอง เอ็น สามศูนย์ห้าห้า เอ็ม เจ สองเก้าห้าครับเห็นไหมครับ ครับ เห็นไหมครับ ได้มาแล้วมาวัดดูเลย วัด สอง เอ็น ก่อนนะครับ สอง เอ็น นะครับตัวใหม่สังเกตตัวใหม่ครับ อันนี้จะ อันนี้จะเป็นขา B จะอยู่ด้านนี้นะครับ ขึ้นนะครับเข็มขึ้น ขึ้นนะครับ สลับมาจับขา C ครับ ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นครับแปลว่าใช้ได้นะครับผมตัวนี้ ก่อนที่เราจะวัด เอ็ม เจ สองเก้าห้า เราก็ต้องขยับสับสายมิเตอร์นะครับเพราะว่ามันเป็นไฟ เป็น พี เอ็น พี หรือ เอ็น พี เอ็น นะครับเราต้องสลับสาย พี เอ็น พี หรือ เอ็น พี เอ็น นี่แหละครับสลับมาจับปั๊บ ขึ้นนะครับ ขึ้นนะครับ แล้วก็จับขา C เลยวัดขา E วัดขา E วัดขา B ไม่ขึ้นนะครับใช้ได้นะครับคู่นี้ ก่อนที่เราจะเอา ที อาร์ ทรานซิสเตอร์ใส่แล้วก็ต้องเช็คที่ที่ สัญญาณของเสียงก่อนนะครับเราต้องใช้ตัวนี้นะครับหูแร่นะครับ เพื่อ จับหาสัญญาณ เสียงว่ามันตกพร่องอยู่ไหน ผมว่ามันต้องมีตัวช็อตถ้าไม่มีตัวช็อตก็ตัวนี้แหละครับสองตัวนี้แหละเสีย ครับผม ต่อไปก็มาเช็ค สอง เอ็ม ตัวที่มากับเครื่องนะครับตัวนี้ สอง เอ็น ไม่ใช่ สอง เอ็ม ครับ เอ็ม เจ สองเก้าห้าห้า ครับจับเหมือนกันครับ ครับผม วัดนะครับ เช็คดู นี่ครับไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นนะครับ ครับไม่ขึ้น ขึ้นแปลว่าช็อตนะครับขึ้น แต่ถ้าเราขยับมาขาด้านนี้ปั๊บขา C ขา C วัด ไม่ขึ้นแต่วัดนี้ขึ้นนี่คือช็อตแล้วนะครับทิ้งไปเลยพร้อมกันในคู่หนึ่งคู่ ครับมาใส่กันเลย บัดจีสาย input นะครับสาเหตุที่ถอดออกก็ว่าเขาทำมาสั้น เราต้องบัดจี ครับมันจะมีเขียนบอกอยู่นะครับ input นะครับตัวนี้กาวนะครับเขียนบอกอยู่นะครับเห็นไหมครับผม บัดจีเข้าไปเลย เพราะว่าเราต้อง เช็คเครื่องนะครับ เพราะว่ารู้จุดเสียแล้วว่า ที อาร์ มันช็อต ที อาร์ หรือ ทรานซิสเตอร์ ทรานซิสเตอร์ ครับผมเข้าไปแล้วนะครับ เราก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับจับ หาว่าสัญญาณออกมาไหม ตัวนี้เราก็ต้องค่อมใส่กาวด้วยนะครับสายหูแร่หูฟังของเรานี่ สายหูแร่นะครับผม เพราะว่าไม่มีแม่เหล็กนะครับหูแร่ จะเป็นแผ่นฟอยล์ ครับผมต่อไปก็ ต่อ ดี วี ดี เข้าไปเลยครับ เปิดเครื่อง ดี วี ดี เปิดแล้วนะครับระวังนะครับการไฟรั่ว ต้องหาแผ่นรองก่อน ปลั๊กไฟเข้าแล้วนะครับ ปรับวอลลุ่มนะครับ ปรับวอลลุ่มขึ้นนะครับแล้วก็ใช้หูแร่ฟังที่สัญญาณนะครับ ซ่อมขยายต้องซ่อม ทีละข้างนะครับ ตัวนี้จะเป็น ไอ ซี นะครับผมนี่สัญญาณอินพุตจะ เข้าดีครับผม ครับเข้านี้เข้านี้ออกนี้นะครับ เสียงออกอยู่นะครับ เช็ค เช็ค ไอ ซี ด้วยนะครับ เพราะว่าอินพุตเข้า ครับ เอามาตัวนี้นะครับ จะมี C คอมนะครับ มานี่ครับผม แล้วก็มาขานี้นะครับ เข้าขานี้ ออกขานี้เช็คทรานซิสเตอร์นะครับ ครับสัญญาณออกอยู่นะครับ ครับสัญญาณออก ครับเสียงออกอยู่นะครับ ครับเสียงออกอยู่ ครับผม สรุปว่าได้เลยนะครับว่าทรานซิสเตอร์หรือ ที อาร์ นะครับช็อตแล้วนะครับเราต้องใส่ตัวใหม่เข้าไปเลย ครับตัวนี้ถึงจะเก่าก็ใช้ได้ครับใส่เข้าไปเลย สามศูนย์ห้านะครับผมตัวนี้ สามศูนย์ห้าตัวนี้สองเก้าห้านะครับ กำลังใส่อยู่ใส่แผ่นระบายความร้อนให้แผ่นกันช็อต ต้องหันให้ถูกทางนะครับนี่มันจะมีข้าง ข้างใดข้างหนึ่งนะครับยาวกว่ากันนะครับทรานซิสเตอร์หมวก ที อาร์ หมวก ผมเข้าไปแล้ว ยึดน็อตเลยนะครับ น็อตลงไปเลย เข้าไปเลย ไปไหนตัวหนึ่ง น็อตไม่เห็นเลย ขันน็อตเข้าไปเลย สี่ตัว น็อตมันหายผม ตกลงไม่เห็นพื้นมันไม่ มันค่ำแล้วมันไม่เห็นเลยมันหาน็อตตัวใหม่ใส่พรุ่งนี้ไปหามันค่ำแล้ว ครับเมื่อขันน็อตเสร็จนะครับ แล้วก็ขยับพื้นขึ้นเลยครับ บัดกีขาไหลเลยนะครับผม ก่อนที่เราจะบัดกี เราต้องตั้งมิเตอร์ไว้ เอ็กซ์ หนึ่งนะครับ เช็คดูว่า แผ่นระบายความร้อนกับขา C มันช็อตลงกาวไหมไม่ช็อตนะครับ อันนี้ไม่ช็อตไม่ช็อต ไม่ช็อตนะครับถ้าช็อตมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ทำไมล่ะ โอ้มิเตอร์นี่ นะครับ ดูใหม่นะครับนี่จะไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นไม่ขึ้นแปลว่าไม่ช็อตนะครับ นี่ครับถ้าช็อตแบบนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ผมแตะกัน มาบัดกีกันเลย ให้แน่นนะครับบัดกีเวลา ถึงจะไม่รวม เวลาใช้งานไป นั่นแล้วก็ ตัดออกนะครับยาว ตัวนี้ต่อลง กาวนะครับเส้นนี้นะครับมันจะมีขา เห็นไหมครับ จะมีขาที่บัดจีได้อยู่ ครับหัวน็อตเลยบัดจีเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ สายตัวนี้นะครับบัดจีเข้าไปเลย ครับระหว่างเส้นนี้นะครับ ครับผมบัดจีเข้าไป ส่วนตัวนี้ก็ ผมได้ถอดน็อตออกแล้วนะมันจะหล่นลงมาคนละตัวนะครับ ส่วนคู่นี้เสร็จแล้วนะครับคู่นี้เสร็จแล้ว ส่วนตัวนี้ก็เอาออกเลยเพราะว่าผมขันน็อตออกแล้วตัวนี้ แล้วก็ลอยตะกั่วออกด้วย นะครับออกมาแล้วนะครับ ครับออกมา มาลองชุดนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันค่ำแล้วต้องฟังชุดนี้ก่อน ก่อนอื่นก็ต้องเปิดซีดีครับ บัดจีสายลำโพงเข้าไปเลย ดำนิ้วกาวสายดำนิ้วกาวนะครับ แดงนี้ไม่ไม่ต้องบัดจีก็ได้ครับผมว่าเอ้ยบัดจีไปเลย ดีกว่า เช็คสัญญาณนะครับ เปิด ซี วี ดี ไอ ดี วี ดี เลย เปิด master เตอร์ สัญญาณเข้าแล้วนะครับสัญญาณเข้าแล้ว ลองจับดูเสียงกันก่อนเลย เช็คสัญญาณเสียงออกกัน ไหมผมยังไม่ทันต่อสายลำโพงนะครับ โอเคแล้วนะครับดังแล้วนะครับมาต่อลำโพงเข้ากันเลย ครับผมเดี๋ยวผมต่อหาสายลำโพงก่อน ต่อสายลำโพงเข้าแล้วก็มาฟังเสียงกันเลยครับ
โชคดีเด้อที่ฮักข้าน้อยวาสนา เพราะจน
ทีนี้ ตัวนี้เบสหนักนะครับเสียงเบสหนัก ครับผมตัวนี้ master ไอ volume ครับ ครับ ตัวนี้ master ครับ
บ่อยากเกิดมาจนให้คนรัง
นี่ครับ master
เกียจถูกคน
ครับผม วิดีโอคลิปนี้ก็จบไอวิดีโอชุดนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามมาช่างแหวงด้วยนะครับ
จำต้องผิดหวังสิ้นแล้วความหักของข้า โทษตัวเอง